สวัสดีครับวันนี้ผมบอลจากพัทธิลาไอทีนะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการ setup กล้อง 70mai A800 เข้ามือถือ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขั้นแรกในการทำนะครับ ตัวกล้อง 70mai A800 ก็ต้องเปิดเตรียมพร้อมเอาไว้สตาร์ทรถไว้เลยนะครับ เสร็จแล้ววิธีการดูรหัสมือถือรหัส Wi-Fi ของกล้อง 70mai นะครับ กดปุ่มขวาสุดเพื่อเข้า Setting นะครับ แล้วเลื่อนไปเมนู Setting ด้านขวา นะครับ เลือก Wi-Fi เสร็จแล้วเราจะเห็นรหัส Wi-Fi ละทีนี้เราก็เตรียมมือถือของเราขึ้นมานะครับ มือถือเรานะครับ ลงแอปชื่อ 70mai ชื่อเดียวกันเลยนะครับ ลงเสร็จแล้วเปิดลงทะเบียนให้เรียบร้อย กดเพิ่มอุปกรณ์นะครับ มันขึ้นมาด้านล่างนะครับบลูทูธเปิดการทำงานเรายกเลิกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วกล้องที่เราจะเชื่อมเป็นกล้องแบบมีหน้าจอนะครับ เราก็เลือกเลยกล้องแบบมีหน้าจอ กดไปปั๊บ แล้วก็เชื่อมต่อด้านล่างนะครับ เขาให้เราเปิด Hotspot นะครับ เราก็ยืนยันปึ๊บมาดูว่าเราเปิด Wi-Fi กล้องหรือยังเปิด Wi-Fi แล้วนะครับ เห็น Wi-Fi กล้องแล้วแตะที่ Wi-Fi กล้องนะครับ รหัสเอาจากหน้าจอกล้องนะ ใส่รหัสให้กดรหัสเสร็จเรียบร้อยแล้วเชื่อมต่อได้เลย การเชื่อมต่อจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าเป็น Android มันจะถามเรื่องของการรักษาการเชื่อมต่อ เราก็รักษาการเชื่อมต่อไว้นะครับ ถ้า iPhone ก็ผ่านไปได้เลยนะครับ เราก็เชื่อมต่อปึ๊บ พอเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับเข้าแอปได้เลย เข้าแอปปึ๊บ
Tap the confirm button to authorize.
กล้องให้ยืนยันละ ยืนยันตัวตนนะครับกดปุ่มด้านขวานะครับ ใต้เครื่องหมายถูก กดปึ๊บ
Tap the confirm button to authorize.
กด พอกดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะแสดงภาพบนมือถือละ ตอนนี้พอมันแสดงภาพบนมือถือ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือตั้งวันที่ก่อน กดที่จุด3จุดขวามือด้านบน และนับมาเมนูที่4นะครับ 1 2 3 4 กด Synchronize Time ยืนยัน เป็นการตั้งเวลากล้อง ตอนนี้ตั้งเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งต่อไปต้อง format memory ก่อน เลื่อนไปข้างล่างสุดนะครับ มีคำว่า format memory นะครับ เราก็ format ใช้เวลาสักครู่การทำงานก็
Formatting succeeded.
พร้อมสำหรับการทำงานนะครับ เราแบ็กกลับไปดูที่ตัวกล้อง ก็จะเห็นละเราจะดูย้อนหลังกดอัลบั้มภาพ นะครับ เราใช้โฟลเดอร์ด้านบนสุดนะครับโฟลเดอร์ปกติแตะปกติ ปุ๊บจะมีด้านบนกล้องหน้ากับกล้องหลังนะครับเราต้องการดูกล้องไหนเราก็กด กล้องหลังกดกล้องหลังกล้องหน้ากดกล้องหน้านะครับแล้วเราก็เลือกไฟล์วิดีโอที่เราต้องการได้ เลิกใช้ back ออก นะครับ กด back ออก พอ back ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว back ออกอีกทีหนึ่ง มาสู่หน้าแรกนะครับแล้วก็ back ออก กดยืนยัน ตรงเครื่องหมายบวกจะเป็นรูปกล้องของเราเรียบร้อยนะครับก็ออกได้เลย การใช้งานกล้องก็ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ เสร็จแล้วนะครับการใช้งานกล้องที่ไม่ยุ่งยากนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi ระหว่างกล้องกับมือถือได้ทันที ลูกค้าที่สนใจนะครับติดตั้งกล้อง 70mai A800 ติดต่อทางนี้ ชัดเจนนะครับ add ไลน์นี้เลยหรือไม่ก็โทรสอบถามตามเบอร์ที่อยู่ด้านนี้นะครับ กรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการปทุมธานีติดตั้งให้ถึงบ้าน นัดมาเถอะ ตามไหนตามไลน์นี้นะครับ @PTT Shop พร้อมให้บริการคุณแล้ว สวัสดีครับวันนี้ผมบอลจากพัทธิลาไอทีนะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการ setup กล้อง 70mai A800 เข้ามือถือ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขั้นแรกในการทำนะครับตัวกล้อง 70mai A800 ก็ต้องเปิดเตรียมพร้อมเอาไว้สตาร์ทรถไว้เลยนะครับ เสร็จแล้ววิธีการดูรหัสมือถือรหัส Wi-Fi ของกล้อง 70mai นะครับกดปุ่มขวาสุดเพื่อเข้า Setting นะครับ แล้วเลื่อนไปเมนู Setting ด้านขวา นะครับ เลือก Wi-Fi เสร็จแล้วเราจะเห็นรหัส Wi-Fi ละทีนี้เราก็เตรียมมือถือของเราขึ้นมานะครับ มือถือเรานะครับลงแอปชื่อ 70mai ชื่อเดียวกันเลยนะครับลงเสร็จแล้วเปิดลงทะเบียนให้เรียบร้อย กดเพิ่มอุปกรณ์ นะครับ มันขึ้นมาด้านล่างนะครับบลูทูธเปิดการทำงานเรายกเลิกได้เลยนะครับเสร็จแล้วกล้องที่เราจะเชื่อมเป็นกล้องแบบมีหน้าจอนะครับเราก็เลือกเลยกล้องแบบมีหน้าจอ กดไปปั๊บ แล้วก็ เชื่อมต่อด้านล่างนะครับ เขาให้ เราเปิด Hotspot นะครับเราก็ยืนยัน ปึ๊บมาดูว่าเราเปิด Wi-Fi กล้องหรือยังเปิด Wi-Fi แล้วนะครับเห็น Wi-Fi กล้องแล้วแตะที่ Wi-Fi กล้อง นะครับรหัสเอาจากหน้าจอกล้องนะ ใส่รหัสให้ กดรหัสเสร็จเรียบร้อยแล้วเชื่อมต่อได้เลย การเชื่อมต่อจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าเป็น Android มันจะถามเรื่องของการ รักษาการเชื่อมต่อ เราก็รักษาการเชื่อมต่อไว้นะครับ ถ้า iPhone ก็ผ่านไปได้เลย นะครับ เราก็เชื่อมต่อ ปุ๊บ พอเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับเข้าแอปได้เลย เข้าแอปปุ๊บ
Tap the confirm button to authorize.
กล้องให้ยืนยันละ ยืนยันตัวตนนะครับ กดปุ่มด้านขวานะครับ ใต้เครื่องหมายถูก กดปุ๊บ
Tap the confirm button to authorize.
กด พอกดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะแสดงภาพบนมือถือละ ตอนนี้พอมันแสดงภาพบนมือถือ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือตั้งวันที่ก่อน กดที่จุด3จุดขวามือด้านบน และนับมาเมนูที่4นะครับ 1 2 3 4 กด Synchronize Time ยืนยัน เป็นการตั้งเวลากล้อง ตอนนี้ตั้งเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งต่อไปต้อง format memory ก่อน เลื่อนไปข้างล่างสุดนะครับ มีคำว่า format memory นะครับ เราก็ format ใช้เวลาสักครู่การทำงานก็
Formatting succeeded.
พร้อมสำหรับการทำงานนะครับ เราแบ็กกลับไปดูที่ตัวกล้อง ก็จะเห็นละ เราจะดูย้อนหลังกดอัลบั้มภาพ นะครับ เราใช้โฟลเดอร์ด้านบนสุดนะครับ โฟลเดอร์ปกติ แตะปกติ ปุ๊บ จะมีด้านบนกล้องหน้ากับกล้องหลังนะครับ เราต้องการดูกล้องไหนเราก็กด กล้องหลังกดกล้องหลังกล้องหน้ากดกล้องหน้านะครับ แล้วเราก็เลือกไฟล์วิดีโอที่เราต้องการได้ เลิกใช้ back ออก นะครับ กด back ออก พอ back ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว back ออกอีกทีหนึ่ง มาสู่หน้าแรกนะครับ แล้วก็ back ออก กดยืนยัน ตรงเครื่องหมายบวกจะเป็นรูปกล้องของเราเรียบร้อยนะครับ ก็ออกได้เลย การใช้งานกล้องก็ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ เสร็จแล้วนะครับ การใช้งานกล้องที่ไม่ยุ่งยากนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ระหว่างกล้องกับมือถือได้ทันที ลูกค้าที่สนใจนะครับ ติดตั้งกล้อง 70mai A800 ติดต่อทางนี้ ชัดเจนนะครับ แอดไลน์นี้เลย หรือไม่ก็โทรสอบถามตามเบอร์ที่อยู่ด้านนี้นะครับ กรุงเทพ นนทบุรี สมุทรปราการ ปทุมธานี ติดตั้งให้ถึงบ้าน นัดมาเถอะ ตามไหน ตามไลน์นี้นะครับ @PTT Shop พร้อมให้บริการคุณแล้ว